ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายนะคะจะพาทุกคนนะคะมาชมทาวน์โฮมที่ใหญ่มาก มาเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาทุกคนไปดูนะคะ เริ่มต้นจากลานจอดรถก่อนเลย กว้างมากทุกคนดูสิ เห็นไหม ลานจอดรถกว้างมากเลยนะคะ ปูพื้นทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถจอดรถได้สองคัน โปร่งมากๆ เขานะคะมีต่อเติมหลังคาโรงรถให้เราด้วย รับรองเลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เรามาดูในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะว่าในบ้านมีอะไรกันบ้างเข้ามาเลยค่ะ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอเลยนั่นก็คือโซนห้องรับแขก โอ้โห กว้างโปร่งสบายโล่งมากๆเลย จะบอกว่าที่นี่นะคะ ความพิเศษคือความโปร่งของบ้านค่ะ เพราะว่าความสูงนะคะ จากพื้นถึงเพดานคือ สามจุดสอง เมตร ซึ่งคือทำให้บ้านเรามันดูโปร่ง แล้วก็ดูไม่อึดอัดค่ะ โซนนี้คือโซนห้องรับแขกนะคะ บอกเลยว่ากว้างใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหนดูเลยคุณนี่ สามารถวางเซตโซฟาแบบใหญ่ ๆ ได้เลยนะตรงนี้อ่าแล้วก็ดูนี่ค่ะวอลเปเปอร์ค่ะ วอลเปเปอร์เนี่ยเขาแถมมาให้ทั้งหลังเลยนะ ฟรีทั้งหมด แต่ว่าวอลเปเปอร์ของแต่ละห้องนะคะ สีจะแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าจะได้ทำให้ mood and tone ของบ้านมันดูแตกต่างกันด้วยค่ะ ตามมาดูตรงนี้ดีกว่าว่าเขาแถมอะไรอีก สิ่งที่เขาแถมมาเลยนั่นคือนี่เลย built-in ชั้นวางทีวีใหญ่มาก ลายหินอ่อน แล้วก็เขาบิวให้จนสุดเลยนะ ถึงด้านบนเพดานเลยค่ะทุกคนดูนี่ แล้วก็ขนาดของชั้นวางทีวีเนี่ยคือใหญ่มาก สามารถตั้งทีวีไซส์ใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะ ความพิเศษมากกว่านั้นเลยก็คือตู้เก็บของค่ะ เขาออกแบบแบบให้มีกระจกตรงนี้เพื่อทำให้มันสะท้อนและทำให้บ้านของเราดูกว้างขึ้นดูไม่ทึบดูไม่อึมครึมนั่นเอง สามารถเก็บของได้จริงนะคะ นี่เลยกว้างมากๆ ไฟเปิดให้ดู เห็นไหมแข็งแรงทนทานวางของได้ รับรองว่าคุ้มค่าแล้วก็ถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะฝ้ายจะพาทุกคนไปดูกับห้องนอนหลักนั่นเองมาเลยมาเลย ห้องต่อไปนะคะคือห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ของเรานั่นเองค่ะ คือห้องนี้ พร้อมยังแต่ได้ สวยปะอ่าห้องนี้กว้างมาก บอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยสามารถวางเตียง king size ได้สบายเลยค่ะ แล้วก็สังเกตไหมคะ สีวอลเปเปอร์ก็จะแตกต่างจากโซนห้องรับแขกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบสีอ่อนขึ้นอาจทำให้เรารู้สึกว่าดูแล้วสบายตาเหมาะกับการพักผ่อนนะคะ ห้องนี้ใหญ่มากเลย สามารถวางเตียง king size ได้นะคะ มีตู้เสื้อผ้า built-in ก็ทำได้เหมือนกัน หรือจะทำเป็น walk-in closet เล็ก ๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ เขามีหน้าต่างมาให้ด้วยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยจ้าดา หน้าต่างเปิดระบายอากาศได้สบายๆ ดีมากทำให้ห้องของเราดูไม่อึดอัดนะคะ มาเลยต่อมาฟ้าจะพาไปดูกับห้องต่อไป ทาดาดาดา ห้องต่อไปนะคะเป็นห้องนอนสองค่ะพร้อมไหมคะอื มห้องนี้ดูมีความเป็นส่วนตัวมากเลยไซส์กำลังดีนะคะ สามารถวางเตียงได้นะคะ อันที่จริงเตียงห้าฟุตก็สามารถวางได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกเคาน์เตอร์แต่งหน้าตู้เสื้อผ้าทำได้ค่ะ ตำแหน่งของปลั๊กไฟจะบอกว่าโครงการของปารวตีเนี่ยตำแหน่งปลั๊กไฟเยอะมากๆเลย นั่นทำให้เราสะดวกแก่การใช้งานนะคะ ห้องนี้นี่วอลเปเปอร์เป็นสีครีม ดูสว่างโปร่งสบายเหมาะกับการพักผ่อนค่ะ และเหมือนเดิมค่ะนี่เลย เขามีหน้าต่างมาเหมือนเดิม เอาไว้ระบายอากาศเหมือนกับห้อง master bedroom เลยเห็นไหมสะดวกสวย โอเคฝ้ายจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งห้อง ห้องเนี้ยบอกเลยว่าฝ้ายขอนำเสนอคือฝ้ายชอบมาก พอฝ้ายได้เข้ามานะฝ้ายเดินเข้าเดินออกไม่หยุดเลย นั่นคือห้องน้ำอยากรู้ไหมว่าสวยยังไงนี่เลยค่ะ ความพิเศษของห้องน้ำของเขาคือเขานะคะตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนทั้งหมด ดูหรูหรา luxury มากๆ ไม่พอนะคะ นี่เลยแถม rain shower ใหญ่มาก อาบน้ำซูซ่า โอ้โห สดชื่นมาก มีแถมชั้นวางของนะคะ เครื่องสุขภัณฑ์ทั้งหมดเลยค่ะจาก American Standard ค่ะ นี่เลย มีตู้เก็บของด้วยนะ เห็นไหมกว้าง สะดวก มีกระจก โอ้โห กระจกทรงนี้แบบส่องใครส่องก็ต้องดูดี เพราะมันเป็นทรงตรงเนาะ เป็นทรงยาว ดูสิทุกคนเนี่ย ชาร์จไปหมด เลิศมาก ห้องน้ำดี ไฟสวย ถ่ายรูปสวยชอบค่ะ อันนี้ไฟชอบมาก มาดูโซนสุดท้ายของบ้านดีกว่า นั่นก็คือโซนห้องครัว ห้องครัวนะคะ เขาได้มีการ built-in ห้องครัวให้เราแล้วนะคะ ก็คือโซนนี้นั่นเอง มีที่เก็บของข้างล่างเนาะ มีอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็มีพื้นที่บอกเลยว่าโปร่งสบายมากๆ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห ดูสิทุกคน กว้างมาก คุณจะไปต่อเติมห้องเพิ่ม จัดสวน ทำห้องกินข้าวอะไรก็ตาม บอกเลยว่าพื้นที่พอเพียงแล้วก็ดีงามมากๆเลย ไม่พอนะคะ เขายังแถมพวกปั๊มน้ำถังรองน้ำของดอสมาด้วยทุกคน แข็งแรงทนทาน ดูสิคุ้มขนาดไหน ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ เห็นไหมคะ คุ้มเกินคุ้มค่ะทุกคน ที่นี่นะคะคือโครงการปารวตี แลนด์แอนด์เฮ้าส์นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายมานะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อ inbox page ได้เลยค่ะ สามารถสอบถามข้อมูล ปรึกษาหรือว่าเยี่ยมชมโครงการได้นะคะ ที่เนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร อาชีพอิสระพนักงานค่ะราชการหรืออะไรก็ตาม คุณสามารถกู้ได้ค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขาดันทุกเคสค่ะ เราอยากให้ทุกคนมีบ้านอยู่นะคะ